สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามเมื่อพวกเขาเห็นจังหวัดระยองนะครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำแอดมินขออนุญาตนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังใหม่นะครับสามร้อยกว่าชีวิตนะครับอันนี้แอดมินขออนุญาตให้เพื่อนๆนะครับระงับอารมณ์หน่อยนะครับเวลาคอมเมนต์นะครับนโยบายของช่องเรานะครับทำเพื่อความสนุกนะครับทำเพื่อความบันเทิงนะครับทำเพื่อความเฮฮานะครับอย่าไปสนใจในเนื้อหาที่เขาคอมเมนต์มาเลยนะครับเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนะครับมันอยู่ที่ใจเราเรารู้อยู่แก่ใจนะครับอย่าไปเครียดอย่าไปแค้นนะครับบางคนมาคอมเมนต์โอ้โหแอดมินทำไมมึงไม่เอาชาวนาเอาชาวไร่ไปให้เขาดูอย่างเงี้ยแอดมินเบื่อมากเลยนะครับมาดูแค่คลิปสองคลิปคอมเมนต์แบบอย่างกับมาดูตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพื่อนๆที่ชมเก่าๆเนี่ยเขาจะรู้เลยแล้วเขาจะเลิกคอมเมนต์แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเราอย่างโง่เขานะครับเราต้องฉลาดกว่าเขานะครับแอดมินไม่อยากพูดเรื่องนี้เพราะว่าถ้าคนเวียดนามที่เขาพอมีความรู้หรือที่เขามาอาศัยอยู่ในเมืองไทยนะครับที่เขาได้เรียนหนังสือที่เขาพูดภาษาได้นะครับเขาเอากลับไปทำเนี่ยไปถล่มชาวนาไทยนะครับมันลำบากนะครับพอเลยครับอย่าให้แอดมินพูดมากเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนเห็นแจ้งลบคอมเมนต์เลยนะครับไม่ต้องไปเกรงใจนะครับเพราะแอดมินลบอยู่แล้วครับไม่เก็บไว้หรอกครับก็ขอย้ำอีกทีนะครับฟังเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆฟังเพื่อความเมตตานะครับอย่าไปเครียดอย่าไปแค้นอะไรนะครับพอเราเครียดเราแค้นเราเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะครับฟังแบบไร้สาระไปเลยนะครับช่องเราไม่มีสาระอยู่แล้วนะครับ <laughs> เนี่ยมันไม่มีสาระอยู่แล้ว ส่วนอะไรที่มันคอมเมนต์ผ่านไปแล้วก็ช่างมันนะครับแอดมินไม่ได้มาโกรธไม่ได้มาเกลียดหรือไม่ได้แค้นเพื่อนๆที่โดนตำหนิหรือโดนแอดมินต่อว่าหรือว่าที่คอมเมนต์มาผิดๆถูกๆนะครับคือแอดมินแค่อยากจะอธิบายว่าให้เข้าใจนโยบายของช่องเรานะครับแค่นี้แหละครับไม่ได้มีอะไรหรอกครับทุกคนอยากดูอยากชมจะกดหรือไม่กดไลค์หรือจะไม่กดแชร์หรือจะไม่กดอะไรก็ช่างแอดมินไม่เคยขอร้องอะไรทั้งนั้นนะครับแอดมินจะเอาเฉพาะเพื่อนที่เพื่อนที่สนับสนุนแอดมินจริงๆนะครับ สี่พัน แรกนะครับส่วนที่เหลือสามร้อยกว่าคนนี้อันนี้ผู้คนที่ตั้งใจดีก็ดีอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่แค่คนสองคนต้องขอบคุณนะครับเพื่อนใหม่สำหรับสามร้อยห้าสิบกว่าคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งหาดทรายอ่าวไทยสวยงามจริงๆความคิดเห็นที่สองระยองอยู่ส่วนไหนของกรุงเทพไปบ้านมันคนละที่กันไม่เกี่ยวเลยกับกรุงเทพโอ้โห ไม่แปลกนะครับเพื่อนๆแอดมินเจอบ่อยนะครับคือเห็นธงชาติแล้วคอมเมนต์เลยนะครับคืออวดฉลาดอวดรู้ครับ <laughs> อันนี้เป็นลักษณะของเหงียนเลยนะครับที่เขาชอบเป็นกันนะครับความคิดเห็นที่สามเวียดนามแพ้ไทยหลายด้านไม่เฉพาะการท่องเที่ยวแม้แต่ฟุตบอลเราก็สู้ thailand ไม่ได้ <laughs> อะไรมันไม่ได้เกี่ยวคนละเรื่องกันเลยนะครับ <laughs> อ้าวก็ยังโยงเข้ามาได้นะครับ <laughs> โอ้โหยอมจริงๆเลยว่ะไปยุด <laughs> ขอเรียกหน่อย ความคิดเห็นที่สี่ทำไมคุณไม่ลงรายละเอียดการเดินทางไปเมืองนี้ฉันหวังว่าคุณจะโพสต์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบจากเวียดนามไปถึงเมืองนี้ได้ที่ไหนอันนี้ก็เป็นความผิดของแอดมินเองนะครับที่ขี้เกียจแปลนะ <laughs> กูแม่งเป็นกูเองแล้วกูก็ไม่รู้เรื่องจะตอบเขายังไง <laughs> แล้วก็เพื่อเพื่อนๆเวียดนามเพราะว่าไม่แอบฟังนะครับแอดมินก็ขอรบกวนเพื่อนๆนะครับ <laughs> เหมือนเดิมนะครับรู้กัน แอดมินมึงรู้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย ความคิดเห็นที่ห้าเมืองชายทะเลของพวกเขาทันสมัยและสวยงามขอบคุณที่แบ่งปันความคิดเห็นที่หกหาดทรายของพวกเขาสะอาดมากความคิดเห็นที่เจ็ดโดยทั่วไปแล้วโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามยังตามหลังไทยอยู่หนึ่งระดับความคิดเห็นที่แปดเวียดนามเริ่มพัฒนาจริงๆโดยหลังจากที่สหรัฐอเมริกายกเลิกการคว่ำบาตรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ไทยแลนด์ไม่มีสงครามก็ทำได้อย่างที่เห็นข้อมูลทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศที่แคบลงทุกปี <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจอ่านมาตั้งนานไม่ได้มีสาระเลยโอ้โหคือเขาจะบอกว่าเขาน่ะไม่มีสงครามเหมือน <laughs> เราทำได้แค่นี้แหละมันไม่เกี่ยวนั่นระยองแหล่งท่องเที่ยวความคิดเห็นที่เก้ามาตอบกับความคิดเห็นที่แปดกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งหมดในไทยแลนด์อยู่ในมือของชาวจีนคนไทยส่วนใหญ่ยังทำนาและยากจนในเรื่องนี้ชาวเวียดนามต่างทราบดี <laughs> โอ้โห แม่งนอกจากจะให้กูทำนาแล้วไม่ให้กูยากจนอีกโอ้โหนี่มึงยัดเยียดกูสุดๆเลยนะไอ้เพื่อนเหงียน <laughs> โอ้โหแม่งสุดยอดจริงๆครับเพื่อน <laughs> ไม่มีอะไรมันมั่วขนาดนี้อีกแล้วความคิดเห็นที่สิบน้ำในทะเลอ่าวไทยสวยงามมากคุณจะไม่พบสิ่งนี้ในเวียดนามคุณจะพบน้ำทะเลและขยะ <laughs> โคตรมั่วเลยมันไม่ขนาดนั้นหรอกครับเพื่อน <laughs> มันก็มีมีตามชายหาดอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มากครับเพราะว่าทะเลมันก็มีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับตามความเข้าใจของแอดมินนะครับ <laughs> อ้าวมีก็มีวะ ความคิดเห็นที่สิบเอ็ดหาดทรายไทยสะอาดกว่าดานัง <laughs> ไม่ใช่คือแม่งมีคอมเมนต์แบบนี้โคตรเยอะเลยครับแอดมินงงมากเลยครับเจ็ดคอมเมนต์เลยนะครับมีคอมเมนต์แบบนี้ <laughs> แสดงว่าแม่งต้องจริงจริงๆแม่งต้องเละเยดานังเนี่ยแม่งคงถึงกับขั้นเน่าอ่ะ <laughs> ไม่ได้หัวเราะเยาะกันนะครับคือมันก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปนะครับเพื่อนเหงียน <laughs> ค่อยๆพัฒนาไปครับประเทศไทยเมื่อก่อนก็จะมีขยะเยอะเหมือนกันแหละครับความคิดเห็นที่สิบสองคนไทยรักความสะอาดไอคอมเมนต์อย่างเงี้ยก็เยอะนะครับไม่มีแพ้ไม่แพ้ไอคอมเมนต์เมื่อกี้เลยคืออยากจะบอกเฉยๆคือไม่มีอะไรที่กูขำกูเป็นคนขำง่าย <laughs> ความคิดเห็นที่สิบสามเวียดนามยังยากจนและด้อยพัฒนาในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานยี่สิบปีเวียดนามอาจตามไทยแลนด์ได้ทันก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆเหงียนทั้งหลายนะครับสู้ๆครับเดี๋ยวก็อาจจะพัฒนาไปเรื่อยเองแหละครับมันก็เป็นไปตามระบบของมันนะครับความคิดเห็นที่สิบสี่การใช้บริการชายและหญิงในกรุงเทพดีที่สุดในเอเชียจึงมีผู้เข้าชมเป็นจำนวนมากอันนี้เขาอาจจะหมายถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดระยองอะไรเงี้ยเพราะแอดมินก็โพสต์ไปหมดนะครับพวกรายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับโอ้ยเฮียแต่ไม่พูดว่ากรุงเทพด้วย <laughs> เฮียไม่ใช่กรุงเทพนี่มันจังหวัดระยองโอ้โหโคตรมั่วเลยแม่ยอมใจมันจริงๆเห็นธงชาติแม่งก็โพสต์เลย <laughs> เล่นสกูคอให้ตามไปเลย ความคิดเห็นที่ สิบห้า ฉันพบนักท่องเที่ยวในเวียดนาม ฉันถามเขาว่าคนไทยเก่งภาษาอังกฤษกว่าเวียดนามไหม เขาบอกว่าในแง่ความสามารถคนไทยต่ำกว่าเวียดนามหนึ่งระดับ <laughs> โอ้โหโคตรมั่วเลยครับ อ้าวเชื่อก็เชื่อแอดอยากจะเชื่อเรื่องเล่าเพื่อนเหงียน ความคิดเห็นที่ สิบหก มาตอบกับความคิดเห็นที่ สิบห้า มีงานวิจัยในเวียดนาม พบว่าคนเวียดนามมี ดี เอ็น เอ ที่ฉลาดที่สุดในโลก <laughs> โอ้กูอยากจะหัวเราะให้โลกแตกไปเลย <laughs> โอ้ ประโยชน์โอ้มีเรื่องสนุกแค่อย่างนี้ด้วยเหรอวะในโลกใบนี้ <laughs> โอ้โหแม่งแน่นอนจริงๆครับเพื่อนความคิดเห็นที่ สิบเจ็ด ประเทศที่ไม่มีสงคราม วี เอส ประเทศที่พัฒนาเพียง ยี่สิบห้า ปีอย่างเวียดนาม ต้องบอกว่าเวียดนามเร็วเกินไป <laughs> โอ้โหเร็วจริงๆครับ โอ้โหพุ่งปูดทะลุออกจักรวาลไปเลย <laughs> ความคิดเห็นที่ สิบแปด มาตอบกับความคิดเห็นที่ สิบเจ็ด ไทยแลนด์พวกเขายังมีแหล่งโคมแดงอยู่จำนวนมาก เวียดนามมีเงินเท่าไหร่ก็ไล่ตามไทยแลนด์ไม่ทัน <laughs> โอ้โห แหมโคตรมั่วเลยจริงๆครับเพื่อนๆโอ้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยครับ <laughs> เอาเราเข้าใจอย่างนั้นก็แล้วแต่เขา <laughs> ขี้เกียจไปอธิบาย <laughs> ไปยุด ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของเพื่อนชาวเวียดนาม ความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ ฟังเพื่อความสนุก ฟังเพื่อความเพลิดเพลิน ฟังเพื่อความเมตตานะครับ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำคือแอดมินโคตรเสียดายเลยนะครับจังหวัดระยองขอโทษทีนะครับเนื่องจากมีคอมเมนต์อีกประมาณสิบคอมเมนต์นะครับไม่ได้อธิบายให้ฟังนะครับเนื่องจากว่า แอดมินตอนแรกนะครับอธิบายไปแล้วเกือบหนึ่งนาทีนะครับก็ไอเรื่องคอมเมนต์ที่มันผิดๆถูกๆนี่แหละครับที่มาแปลกๆนี่แหละครับมันก็เลยทำให้เพื่อนๆส่วนมากนะครับเสียโอกาสยังไงวันนี้แอดมินขอโทษทีนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับกินละไม่เยอะกินวันละสองสอง